ทำอะไรกัน
ควาย
อะไรกล้วย เรียกกล้วยดิกล้วย มีตังเล่นกับซีนเหรอ
ควาย
สวัสดีครับสิ ไก่ไก่มีตังไปจับไก่แล้วเอาเอา
ฮะ มะนาว ชุบ
จับไก่แล้ว
สีแดงเลย สีแดง นี่ มะนาว
กล้วยกล้วย
มะนาว
กล้วยกล้วยนู่นไปหาซีนนู่นไปหาซีนนู่น
มะนาว มะนาว มะนาว
กล้วย
มะนาว มะนาว ที่ติดที่ติด
ทำอะไรอะลูก ไม่กลับบ้านเหรอ
มันดอกให้ไป
เอาหมูปิ้งเปล่า
ขึ้นรถฝนลงเม็ด ฝนลงเม็ดขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเราลูกฝนลงเม็ดแล้วขึ้นรถ ขึ้นรถเลย
ไปด้วย พูดหนูไปด้วย
เออไปดิไปดิไปกินหมูปิ้งกันเร็ว
อ่าขึ้นรถมา
หนูอยู่
ยีนไม่ใส่รองเท้ามาใส่รองเท้าเลย
รองเท้าไปไหนนะ
หนูอยู่กับแม่
ไปเอามา
หนูอยู่กับแม่
เอออยู่กับแม่ก็ใส่รองเท้า มีตังขึ้นมาฝนลงเม็ดเร็ว
ไปไหมไม่ไป
ไปบ้านกินหมูปิ้ง
หนูจะไป
ไปเปล่า
ไป
ไปก็รองเท้ามา
ไปมาเอารองเท้า ยัง